สวัสดีค่ะพบกับคุณแม่นะคะ กับน้ององุ่นในช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะ วันนี้เราจะมาชี้แจงเรื่อง
เรื่องช่องปลอมนะคะ ทาง YouTube แล้วก็ทาง
ค่ะ
Facebook นะคะ
แล้วก็ทาง TikTok นะคะ
ใช่ค่ะ ก็หนูก็ยังไม่ทราบนะคะตอนนี้ก็ นะหาตามหาตัวกันทุกท่านนะคะ ไม่ใช่เฉพาะบ้านพี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ ตอนแรกตั้งชื่อช่องว่าพายทองใบคุณปุรุณนะคะ แล้วก็ทีนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อช่องหรือเปล่าคะหรือว่าช่องใหม่ก็ไม่ทราบนะคะ ก็ได้สร้างช่องมานะคะชื่อว่าช่อง พายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะเดี๋ยวหนูเปิด แสงอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้เห็นได้ชัดเจนนะคะ นี่นะคะ ก็ตอนแรกหนูก็นิ่งเฉยค่ะหนูก็นึกว่าเป็น เอฟ ซี ปกตินะคะ ก็ปรากฏว่านะคะ ไม่ปกติตรงที่ว่า ไปดูดคลิปนะคะ จากช่องอื่นต่างๆนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะนี่ จากช่องอื่นๆเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะช่องพี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ หลายช่องมากนะคะ ซึ่งทำให้นะคะ เจ้าของช่องที่เขาเป็นคนไปถ่ายเองกับมือนะคะ ใช้ความคิดก็คือกว่าจะคิดคอนเทนต์ได้แต่ละคอนเทนต์นะคะ กว่าจะมีคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ซึ่งมันก็ยากเหมือนกันนะคะ ก็ ตัวเองถ่ายคลิปเสร็จแล้วคนอื่นดูดคลิปตัวเองไปลงอันนี้เขาก็ไม่พอใจอยู่แล้วนะคะ ก็มีหลายช่องเลยนะคะ ที่ไปดูดคลิปมาก็มีช่อง พายหนุ่มสุรินทร์นะคะหนึ่งช่อง ช่องพี่พายเป๊ปซี่ แล้วก็ช่องของ Elephant Thailand ด้วยนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นช่องอื่นๆอีกนะคะ เยอะเลยนะคะ ไปดูดคลิปเขามาแล้วก็มาลงในช่อง TikTok ปลอมของตัวเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบว่าเป็นใครนะคะ แล้วก็ หาตัวตอนแรกก็ปล่อยเฉยๆนะคะ ไม่ได้อะไรแต่ปรากฏว่า เขามีการไปปั่น ในไลฟ์สดต่างๆของชาวช้างนะคะ ไปแอบอ้างว่าตัวเองนะคะเป็นเจ้าของช้างนะคะ
เป็นเจ้าของ
ก็มีทั้ง Facebook ด้วยนะคะ นี่ Facebook นี่นะคะ เป็นรูปพี่หนุ่มเลยนะคะ อย่างนี้นะคะอันนี้คุณแม่แคปมาให้ดูนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ไปคอมเมนต์นะคะ ไปคอมเมนต์ช่องอื่นนะคะว่า ให้หนูอ่านให้ชมนะคะ ตอนนี้ผมให้ลูกผมขี่พายหนุ่มสุรินทร์ผมนั่งดูอยู่ห่างๆแบบห่วงๆ ลูกผมนานๆให้ขี่รู้กันอยู่นิสัยพายหนุ่มสุรินทร์เป็นยังไงนะคะ ซึ่งนะคะนอกจากว่าจะ ปลอมแล้วยังทำให้ช้างเราเสียหายด้วยนะคะ ช้างเราก็ไม่ได้ดุร้ายอย่างที่ นะคะ ที่เขาพูดในคลิปนะคะ
นี่คือควานที่ขี่ประจำค่ะ ไม่ใช่ลูกใครทั้งนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นหน้าที่นะคะ
อันนี้เป็นคุณน้าตอนแรกก็เฉยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ ตอนแรกขึ้นตั้งแต่ที่เขาแอบอ้างว่าเขาไปเดินตามปู่ทองใบเนาะที่ในคลิปที่เขา
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ลงใน TikTok นะคะที่
อืมคลิปนั้น
ใช่ค่ะ เป็นคุณน้าเองนะคะ ที่เดินแล้วก็คุณพ่อคุณพ่อเชษเป็นคนขี่คอ
สามปีแล้ว
ส่วนคุณเอ้ย คุณปูรุ่นขี่คอนะที่เดินนะคะ ส่วนคุณพ่อเชษเขาขี่พี่หนุ่มนะคะ ทีนี้เอาไปลงคลิปแล้วก็ไปบอกว่า ตัวเองเป็นคนเดินกับคุณปูรุนนะคะซึ่งไม่ใช่นะคะ เป็นคุณอาทิตย์นะคะ
คุณอาทิตย์ก็
แล้วก็มีคนเข้าใจผิดหลายคนเลยนะคะ มีคนเข้ามาถามหนูหลาย
เยอะเลย
หลายคนแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าคนสองคนนะคะ หลายคนแล้วนะคะ ว่าเป็นหนูหรือเปล่านะคะ อะไรอย่างนี้หนูก็บอกว่าไม่ใช่หนูนะ หนูยังไม่รู้เลยนะคะ
ก่อน ก่อนนะจะไปญี่ปุ่นคลิปนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ ก็ อันนี้ก็คือโมโหมากๆเลยนะคะ แต่ก็ต้องสงบอารมณ์นะคะ ก็เลยมาถ่ายคลิปชี้แจงนะคะ ก็ถ้าจับ ก็ถ้ารู้ว่าเป็นใครนะคะ รับรองเราเอากฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนนะคะ เพราะว่า นอกจากจะทำให้เราเสียชื่อเสียงแล้วนะคะ ยังมาปรับปรำว่าช้างเราอย่างนั้นช้างเราอย่างนี้นะคะ ซึ่งตัวเองไม่ได้เป็นเจ้าของหรือว่าไม่ได้เป็นคนเลี้ยงโดยตรงนะคะ แล้วก็ไปปลอมช่องแล้วก็มาพูดอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันก่ออะไรที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างคือไปขโมยคอนเทนต์ของคนอื่นนะคะ ไปขโมยคลิปของคนอื่นมาลงโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ผิดกฎหมายแน่นอนนะคะ ก็ถ้าที่หนูศึกษามากฎหมายใหม่ที่ออกมานี่ก็ปรับไม่เกินห้าแสนบาทนะคะ หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ ก็เท่าที่ศึกษามาคร่าวๆนะคะ ก็ผิดกฎหมายแน่นอนค่ะ
ถ้าถ้า ถ้าไปคอมเมนต์ในทางที่ดีก็ไม่ใช่บ้านเราคอมเมนต์นะหุ่นฝากบอกเอฟ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่านะคะมี
ซีด้วย
เอฟ ซี ท่านใดนะคะ ที่ทำช่องของพี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ แต่ว่านะคะ เพราะว่าชื่นชอบอะไรอย่างนี้ ก็ใส่ว่าพายสุรินทร์ เอฟ ซี ก็ได้นะคะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็อนุญาตให้เอารูปพี่หนุ่มไปลงได้หรือว่าอะไรได้ แต่ในกรณีช่องที่เรามาชี้แจงในตอนนี้ก็คือว่านอกจากว่าเขาจะปลอมแล้วเขายังว่าเขาเป็นเจ้าของช้างนะคะ ซึ่งมันทำให้เจ้าของช้างตัวจริงๆเสียหายอย่างมากนะคะ ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดนะคะ ก็ เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหากันในระหว่างของควานนะคะ ในเรื่องของช่อง YouTube ต่างๆ อาจจะไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็ทำให้แตกหักเกิดเกิดรอยร้าวต่อกันนะคะ เลยมาแจ้งให้ทราบนะคะ ตอนแรกว่าจะอยู่นิ่งๆแล้วนะคะ แต่ว่ามันนิ่งไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาไปเล่นไปคอมเมนต์ทั่วอย่างนี้นะคะ ว่าเป็นช้างของเขาแล้วก็เขาฝากดูแลอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ซึ่ง เราเองเราก็ไม่ได้ทำเนาะนะคะ เราก็ไม่ได้อยากจะมาแก้ปัญหาตามหลังเขาอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเราทำจริงๆเราก็จะยอมรับ แต่ว่าอันนี้คือ เรายังงงเลยนะคะ เราก็ไม่ได้อนุญาตให้เขานะคะ เอาไปลงแล้วก็ ไปชี้แจงอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็ก่อนที่จะลงก็ต้องขออนุญาตกับทางเรามาก่อนนะคะ แต่อันนี้ไม่ได้ขออนุญาตอะไรเลยนะคะ ไปขโมยมั่วซั่วเลยนะคะ ซึ่งตอนแรกเราก็ดูดูมาเป็นระยะแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่อง พายทองใบแล้วนะคะ ตอนแรกสร้างช่องปลอมเป็นพายทองใบนะคะ ก็ตามสืบติดๆนะคะ ซึ่งเขาปลอมทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งในเฟซนะคะ ในเฟซก็ใช้ทั้งชื่อปลอมนะคะ อะไรปลอมทุกอย่างนะคะ แอคเคาท์ก็ปลอม ทุกอย่างเป็นปลอมหมดเลยนะคะ ที่หนูสืบมานะคะ เพราะว่าหนูเองก็เก่งเรื่องการ นะคะ สืบข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็บวกกับการแฮ็กนะคะ แต่หนูไม่อยากแฮ็กเพราะว่าถ้าหนูแฮ็กได้แล้วมันสามารถ ก็คือทางหนูก็ผิดได้นะคะ เพราะว่า ผิดกฎหมายแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าหนูไปแฮ็กของเขานะคะ เราทำได้แค่ว่าเราแค่ตามดูเฉยๆนะคะ ว่าเขาเป็นใครแค่นี้นะคะ <coughs> ก็ฝากแม่ๆทุกท่านนะ ฝากเข้าไปกดรายงาน ฝากเข้าไปแบน หรือว่าฝากประชาสัมพันธ์ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ว่านั่นไม่ใช่ชื่อช่องพี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ แต่เห็น นะคะ มีคนบอกว่ามีทั้งหมดสองช่องนะคะ แต่ไม่ทราบนะว่าอีกช่องคือช่องของใครนะคะ อันนี้ก็ เอาคลิปนะคะ เอาคลิปของทางช่องของพี่เสือพี่สิงห์นะคะ เอาไปลงนะคะ อันนี้ นี่นะคะ ก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะ ก็ที่จริงก็ตามหาตัวตั้งแต่ที่ปลอมช่องของปู่ทองใบแล้วก็ปู่รุนแล้วนะคะ ตอนนั้นก็ปู่รุนกับ ทางเราก็ ค้นหาอย่างเต็มที่ก็ยังไม่ทราบนะคะ ว่าเป็นใครนะคะ ก็ปลอมเสร็จแล้วปุ๊บก็ตัวเองก็เล่นไปคอมเมนต์มั่วซั่วนะคะ ไป สร้างไปโกหกเขาว่าตัวเองนะคะ เป็นคนเลี้ยงเองหรือว่าเป็นเจ้าของช้างเองนะคะ คนอื่นก็จะเข้าใจผิดนะคะ แล้วก็หนูได้ยินคนอื่นเขานินทานะ ประมาณว่า ทำอะไรอย่างนี้ไม่ดีแบบ ก็คือเขาเข้าใจผิดนะคะ ว่าเป็นตัวเรานะคะที่ทำลงไปนะคะ ก็ยังดีที่ว่าเขาเดินมาถามนะคะ ว่าอันนี้ใช่ช่องของ น้องหนุนหรือเปล่า น้องหนุนทำช่องนี้หรือเปล่า หนูก็ตอบไปนะคะว่าไม่ได้ทำนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าพี่เบ้นเป็นคนทำนะคะ พี่เบ้นก็บอกว่าพี่เบ้นไม่ได้ทำนะ แล้วก็หนูก็ไม่ได้ทำนะ คุณป้านกก็ไม่ได้ทำ หรือว่าใครลูกหลานของปู่รุ่น หรือว่าเจ้าของช้างอะไรนี่ไม่มีใครทำเลยนะคะ แต่ยังไม่ทราบนะคะว่าใครเป็นคนทำนะคะ อันนี้ก็คุณแม่ คุณแม่บอกว่าอ่ะน้ององุ่น เห็นคอมเมนต์ที่มีคนแคปส่งมาให้ทางหนูดูนะคะ ว่า น้ององุ่นนิ่งไม่ได้แล้วนะ แม่บอกงี้นะคะ เสียหายมากเลยนะคะหนีมาปรับปรำว่าพี่หนุ่มของเราเป็นช้างอย่างนี้ ซึ่ง ตอนนั้นนะคะ พี่หนุ่มก็อาจจะเกเรบ้าง เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาตกมันด้วยนะคะ แต่ปัจจุบันนี้พี่หนุ่มพี่พี่หนุ่มคณะนะคะเขาดีแน่นอนนะคะ นิสัยเดิมๆก็คือเขาทิ้งไปหมดแล้วนะคะ ก็ยังมีบ้างนะคะเมื่อก่อนเขาก็อยู่ในช่วงที่เป็นเด็กเนาะอาจจะซนตามวัยของเขาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นวัยที่ยังไงเนาะนะคะที่ ก็ส่วนมากช้างที่อายุน้อยๆนะคะ ส่วนมากก็จะมีประวัติกันนะคะ ช่วงอายุประมาณนั้นนะคะ แต่นี้พี่หนุ่มก็เริ่มโตขึ้นมาแล้ว ก็เริ่มรู้ความอะไรมากแล้วนะคะ ไม่เหมือนกับเมื่อก่อนแล้วเนาะพี่หนุ่มเนาะแล้วพี่หนุ่มมองนะคะ พี่หนุ่มบอกว่าอย่าให้รู้นะว่าใครว่าพี่หนุ่มอย่างนี้ ก็ทางเราก็ตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะ แต่เท่าที่ทำได้ก็คือเราต้องมาชี้แจงในคลิปไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเกิดปัญหามาในภายหลังอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะได้นะคะ มีหลักฐานนะคะ ว่าเราไม่ได้เป็นคนทำช่องอะไรต่างๆนะคะ ก็นะคะสำหรับท่านใดนะคะ ก็ฝากเข้าไปกดรายงาน หรือว่าฝากเข้าไปคอมเพลนให้ด้วยนะคะ ก็ทางหนูเองก็ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เห็นมานานแล้วนะคะ ตอนแรกก็นิ่งๆเฉยๆนะคะ ไปมามันนิ่งเฉยๆไม่ได้แล้วนะคะ ก็ ฝากนะคะแม่ๆทุกท่านนะคะ หากว่าท่านใดเจอช่องที่หนูขึ้นให้ชมเมื่อสักครู่นะคะ ก็ฝากกดรายงานด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ